ทั้งบนเน็ตหรือทีวี แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ทำไมต้องบอกอ่ะ บอกแล้วได้อะไรหรอ กินข้าว
จริงๆหรอ ก็ต้องจริงจังชัดเจนสิ หาเลย อธิบายมาซะ ครูใช้ห้องดนตรีไทยซ้อมตอนกลางคืน ได้แล้ว เราจะซ้อมต่อ
มันล็อกจากข้างในอ่ะ งั้นเรามาลองพังประตูเข้าไปไหม ฮะ นี่ไม่ปกติแล้ว
ทำไปเรื่อยๆ
เราต้องหาห้องซ้อมใหม่
เราจะซ้อมไม่กี่วันเหรอ
ดีพอ
แล้วมันต้องดีขนาดไหนอะ แค่ประ ไอ้ผีจะไร เอาละ งานเข้าแน่
ต้องทำยังไงดี
ไอ้เหี้ย
จะทำยังไงต่อดีอะ
อะไรอ่ะต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ
แต่เราก็ไม่อยากให้มันจบง่ายๆอะ
หรือจะฟ้องไหมอะ สามารถ
ตัวช่วยเลือกให้หน่อยสิ ผู้เชี่ยวชาญของอร่อยหน่อย ตัวอยากพาเราไปไหนเหรอ มองอะไร อยากให้เราเล่นเพลงอะไร
งั้นเอาเพลงที่เมนชอบที่สุดละกัน
อืม งั้นซิงเกิลใหม่ของเราละกัน
อืมเพลง By My Side ใช่ไหม
โหจำได้ด้วยอ่ะ
แน่นอน
อืม ได้ เดี๋ยวจัดให้ แน่ๆโดนเราตกเข้าให้แล้วใช่ไหมล่ะ
ผู้คนมากมาย แต่ฉันยังเดียวดาย Lonely inside แสงสีเสียงดนตรียังไม่เติมเต็มหัวใจ ฝืนยิ้มทั้งที่น้ำตาปริมในใจ No one by my side ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครดู ความเหงาที่ฉันซ่อนไว้ ในฝันฉันวอนให้ใครสักคนเข้าใจ จนได้เจอเธอที่มองเห็นฉันข้างใน หัวใจที่มืดดับกลับมีแสงประกาย ความเหงาในใจมาลายเมื่อมีเธอ by my side ไม่ต้องหลบมุม hide you can see me shine bright I'm not afraid of the night cause you give me light เมื่อมีเธอข้างกาย ฉันจึงไม่เดียวดาย หัวใจเคยช้ำเคยจำทุกคำที่แทงซ้ำยืนทำกลางฝนที่พร่ำไม่กล้าจะย้ำเส้นทางใหม่ จนเธอเข้ามาทำลายภาพเลือนที่ตั้งไว้ Now I feel so alive no more need to hide ใจที่เคยหวั่นสั่นทุกครั้งที่ฝันมันพัง Now I run to the sun leave the pain I once clung ความเหงาในใจมาลายเมื่อมีเธอ by my side ไม่ต้องหลบมุม hide you can see me shine bright I'm not afraid of the night cause you give me light เมื่อมีเธอข้างกาย ฉันจึงไม่เดียวดาย หลงทางท่ามกลางแสงสี so empty inside. Put on a show, my smile a disguise. Tears hidden in my eyes. You looked in my eyes, saw through all of my lies. I'm ready to fly high, rising up to the sky. เธอเข้ามาช่วยฉันข้ามคืนวันที่เดียวดาย I'm not alone anymore, 'cause you open new door. ไม่กลัวอีกต่อไป พร้อมจะรักครั้งใหม่ หัวใจเปล่งประกายด้วยรักที่ไม่จางหาย ความเหงาในใจมันลาย เมื่อมีเธอ by my side ไม่ต้องหลบ hide. You can see me shine bright. I'm not afraid of the night, 'cause you give me light. เมื่อมีเธอข้างกาย ฉันจึงไม่เดียวดาย ไม่เดียวดายอีกต่อไป because you're by my side.
จบลงไปแล้วนะคะกับซิงเกิลล่าสุดของเรา รายการอันดับต่อไป ขอเชิญผู้ชมของเราขึ้นมาบนเวทีค่ะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะ
อ๋อ บอกให้ขึ้นมาก็มาสิ
อ่าอืม
ขอถามความรู้สึกหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าได้ดูโชว์พิเศษของเมนวง Girl Snap แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เราชอบเมนทุกอย่างนะ ทั้งในแบบไอดอลบนเวที และตัวเมนที่เป็นตอนอยู่กับเรา เราอยากเป็นทั้งแฟนคลับ แล้วก็คนรักของเมน
อืมเรารับคำสารภาพ เราก็อยากให้ตั๋วเป็นแฟนเรา ต่อจากนี้ไปไม่ว่าใครจะว่าเรายังไงในโซเชียลเราก็จะไม่แคร์ เพราะเราจะมีตั๋วอยู่เคียงข้างไปตลอด
อืม หึ
ผู้คนมากมาย แต่ฉันยังเดียวดาย Lonely inside แสงสีเสียงดนตรียังไม่เติมเต็มหัวใจ ฝืนยิ้มทั้งที่น้ำตาปริมในใจ No one by my side ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครดู ความเหงาที่ฉันซ่อนไว้ ในฝันฉันวอนให้ใครสักคนเข้าใจ จนได้เจอเธอที่มองเห็นฉันข้างใน หัวใจที่มืดดับกลับมีแสงประกาย ความเหงาในใจมาลายเมื่อมีเธอ by my side ไม่ต้องหลบมุม Hide, you can see me shine bright. I'm not afraid of the night 'cause you give me light. เมื่อมีเธอข้างกาย ฉันจึงไม่เดียวดาย ไม่เดียวดายอีกต่อไป because you're by my side. ผู้คนมากมาย แต่ฉันยังเดียวดาย Lonely inside แสงสีเสียงดนตรียังไม่เติมเต็มหัวใจ ฝันยินทั้งที่น้ำตาปริมในใจ No one by my side. ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครดู ความเหงาที่ฉันซ่อนไว้ ในฝันฉันวอนให้ใครสักคนเข้าใจ จนได้เจอเธอที่มองเห็นฉันข้างใน หัวใจที่มืดดับกลับมีแสงประกาย ความเหงาในใจมันลายเมื่อมีเธอ by Side ไม่ต้องหลบมุม hide you can see me shine bright. I'm not afraid of the night 'cause you give me light. เมื่อมีเธอข้างกายฉันจึงไม่เดียวดาย หัวใจเคยฉันเคยจำทุกคำที่แทงซ้ำจริงท่ามกลางฝันที่พ้นเพื่อที่ย้ำเส้นทางไหลจนเธอเข้ามาทำลายกำแพงที่ตั้งไว้ Now I feel so alive, no more need to hide. ใจที่เคยหวั่นสั่นทุกครั้งที่ฝันมันผ่าน Now I run to the sun, leave the pain I once cried. ความเหงาในใจมันลายเมื่อมีเธอ by my side ไม่ต้องหลบมุม hide you can see me shine bright. I'm not afraid of the night 'cause you give me light. เมื่อมีเธอข้างกายฉันจึงไม่เดียวดาย หลงทางท่ามกลางแสงสี so in the inside. Put on a show, my smile or disguise. Tears hidden in my eyes. You looked in my eyes, so through all of my lies. I'm ready to fly high, rising up to the sky. เธอเข้ามาช่วยฉันข้ามคืนวันที่เดียวดาย Not alone anymore 'cause you open a new door. ไม่กลัวอีกต่อไปพร้อมจะรักครั้งใหม่หัวใจเปล่งประกายด้วยรักที่ไม่จางหาย ความเหงาในใจมันลายเมื่อมีเธอ by my side ไม่ต้องหลบมุม hide you can see me shine bright. I'm not afraid of the night 'cause you give me light. เมื่อมีเธอข้างกายฉันจึงไม่เดียวดาย ไม่เดียวดายอีกต่อไป because you're by my side.